ก้อยพูดชัดแล้ว หลังถ่ายรายการเกินเบอร์ ลั่นเห็นแล้วของขึ้น เป็นเรื่องที่คนในโซเชียลกำลังให้ความสนใจค่ะสำหรับกรณีรักร้าวระหว่างก้อยอรัชพรและนิกกี้ณฉัตรซึ่งต่อมาก็ได้มีการแชร์คลิปกันว่อนโซเชียลค่ะ ระหว่างนิกกี้และนุ่นสุทธิภา ที่มีการถึงเนื้อถึงตัวกัน จนหลายคนจับตามองว่าเป็นสาเหตุให้ก้อยกับนิกกี้มีปัญหากันหรือเปล่า ล่าสุดชาวโซเชียลก็ได้ส่งต่อคลิปที่ได้ตอบคำถามว่าก้อยมีหึงนิกกี้ไหม ซึ่งสาวก้อยก็ได้เผยว่ามีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วจะไม่ได้หึงแบบหนึ่งหนึ่งหนึ่งแต่จะเป็น feeling แบบอันนี้เกินเบอร์และและมันพูดชื่อไม่ได้เพราะเป็นการเบียดเบียนคนอื่นแต่เป็น feeling แบบเขาถ่ายรายการแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยเกินและซึ่งคำว่าเกินสำหรับก้อยก็คือเขาจะไม่บอกก่อนว่าจะทำสิ่งนี้แต่ให้คนอื่นมาบอกและเพื่อนได้พูดแทรกขึ้นถามว่าแล้วเป็นใครก้อยก็ได้ตอบกลับว่าถ้าบอกก็รู้หมดสิประเด็นสำคัญไม่ติดที่เขาทำสิ่งนั้นแต่ประเด็นคือมีคนอื่นมาบอกแล้วก็ส่งมารัวๆพอเห็นก็ขึ้นเลยแล้วพิมพ์ส่งไปอย่ามาทำอะไรแบบนี้แล้วถ้ามีอะไรแบบนี้ต้องบอกก่อนคือถ้าบอกก่อนก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ถ้าไม่บอกแล้วมาเห็นเองมันรู้สึกท่ามกลางชาวโซเชียลที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากค่ะอาทิฟังจากก้อยพูดก็รู้แล้วว่าหึงใครก็คนนะนะความรู้สึกมีจำกัดเป็นห่วงความรู้สึกก้อยนะเป็นต้นค่ะ